สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนพฤษภาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Hierophant Seven of Cups Page of Pentacles นะครับ ไพ่ The Fool กงล้อแห่งโชคลาภทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อนะ ไพ่ใบแรกแถวล่าง1ถ้วยนะครับ อัศวินถือเหรียญไพ่ The Tower Three of Cups ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Five of Swords อิทธิพลใต้สำรับ Seven of Wands โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วง 1-5 นะดาวประจำตัวของคุณยังโคจรร่วมกลุ่มกับราหูอยู่แต่ในหลังวันที่ 5 พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูจะย้ายออกไปแล้วนะครับทำให้ดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรอยู่เพียงดวงเดียวก็จะค่อยๆแบบมีโอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและสามารถที่จะแบบมีอะไรที่มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกและความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เลยไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาหรือกงล้อแห่งโชคลาภปรากฏขึ้นมาเนื่องจากดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะครับคือภพเรือนของความสำเร็จแล้วก็ภพเรือนของโชคลาภนั่นเองจึงเกิดไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นแสดงว่าในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภหลังวันที่5เนี่ยโอกาสที่จะได้รับ เขาเรียกว่าเหมือนกับโชคลาภความสำเร็จเสน่ห์เมตตาสิ่งต่างๆค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมี Wheel of Fortune เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีลาภลอยนะครับอาจจะมีความสำเร็จมีในเรื่องของ เสน่ห์เมตตาต่างๆที่ทำให้เรามีนะจุดที่จะทำให้ ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเกิดความสำเร็จมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ชาวพฤษภนั้นมีอนาคตที่ดูมีความสำเร็จอะไรที่จะเข้ามาเนี่ยค่อนข้างดูมีการเปิดรับได้มากขึ้นมีการเปิดกว้างได้ดีขึ้นนะครับทำให้มีโชคลาภนะครับในเรื่องของการเงินที่ดีมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องแบบมีลิมิตนิดนึงนะครับเพราะว่า เราทำอะไรเนี่ยก็มักจะต้องเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าแบ่งรับแบ่งสู้บ้างไม่ใช่ว่า All in ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยรู้ว่าเราจะโชคดีก็แบบจัดเต็มไปเลยแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องแบบพยายามมีการจัดสรรหรือ manage ในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะครับ อีกนัยสำคัญหนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินของคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเงินที่ดูมีการหมุนเงินได้ค่อนข้างดีการเงินค่อนข้างดูมีภาวะของการเงินที่มีความสมดุลมีความเสถียรมากขึ้นมีในเรื่องของการเงินที่เดินหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าการเงินเนี่ยก็มีโอกาสของการเขาเรียกว่าเหมือนกับเก็บเล็กผสมน้อยก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าการเงินเนี่ยมันเข้ามาได้แล้วก็หมุนเงินได้ค่อนข้างดีทำให้การเงินนั้นมีเสถียรภาพความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างตรงเนี้ยได้ดีขึ้น การเงินถือว่าดีในระดับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก 8-9 เต็ม 10 เลยนะถือว่าดีอยู่นะครับเพราะว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยยังมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยกุมลัคนาจนถึงในช่วงประมาณ 13 พฤษภาคมแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะยังมีความสำเร็จแล้วก็มีในเรื่องของการเงินที่ยังดีอยู่ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนพอหลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะครับก็จะทำให้การเงินนั้นมีโชคลาภมีความสำเร็จเข้ามาอีกทีหนึ่งเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยทำหน้าที่ในลักษณะของเรือนโชคลาภด้วยนะครับแต่ก็มาจากเรือนมรณะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกนะครับมีเกณฑ์ได้มรดกสำหรับชาวพฤษภนะ นะครับมีลาภลอยนะเกิดขึ้นได้แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่ควร all in นะครับเราควรจัดสรร manage ในเรื่องการเงินทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้จักเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมีเท่าไหร่ทุ่มเท่านั้นไม่ใช่นะครับ all in มันไม่ช่วยให้เราแบบ เขาเรียกว่าคือมันสำเร็จอะแต่มันไม่ได้แบบว่าทุกอย่างมันจะดีและราบรื่นไปซะทั้งหมดนะครับเพราะนี่มันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเนาะไม่ได้ไพ่ส่วนตัวเราจะมาแบบ เอาแบบเต็มๆอะมันก็คงไม่ได้เราก็คงต้องแบ่ง แบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเราต้องเผื่อความเสี่ยงเอาไว้ด้วยนะครับนะประมาณนี้น่าจะดีกว่าแต่ว่าโดยการเงินเนี่ยถือว่าโอเคดีหมุนได้แล้วก็ค่อนข้างคล่องมืออยู่พอสมควรนะครับใครที่ติดขัดก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นนะสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะว่าดาวโชคลาภนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินถือว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างปังแล้วก็เด่นในเรื่องการเงินมากๆเลยนะครับแต่คงต้องเป็นช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภานะสำหรับชาวพฤษภนะครับถึงจะได้รับผลประโยชน์แบบเต็มไม้เต็มมือนะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแล้วบางคนก็จะได้เรื่องของการแบบ อัพฐานเงินเดือนอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับมีการค้าการลงทุนที่ดีแบบนี้ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวพฤษภขึ้นอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Seven of Wands นะครับ Seven of Wands เนี่ยแปลว่าการงานของคุณค่อนข้างดูมี ใกล้ถึงความสำเร็จแล้วแต่มันจะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องใช้เวลากับการ action หน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงนี้เราอาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงเพราะเราอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าต้องใช้ฝีมือต้องโชว์ศักยภาพต้องงัดกับคนอื่นนะฮะไม่ใช่ว่าแบบมันจะแบบมาแบบง่ายๆมันไม่ใช่นะครับมันมาแบบเราต้องใช้ความพยายามหน่อยเดี๋ยวดาวราหูเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรือนกัมมะเนี่ยเป็นเกษตรบดีในเรือนกัมมะแล้วดาวราหูเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือน ที่10ของลัคนาจริงๆแล้วอะครับมันคือตำแหน่งเบียนลัก แต่ว่ามันก็จะดีในสำหรับชาวพฤษภเพราะว่าดาวราหูนั้นเป็นเจ้าเรือน การงานจึงทำให้เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จดีมีในเรื่องของความคิดการปรับการทัศนคติสิ่งต่างๆกับในเรื่องของการทำงานเนี่ยพลิกแพลงได้เก่งขึ้นทำให้เราสามารถเห็นจังหวะเห็นโอกาสเห็นช่องโหว่ของคนอื่นแล้วเราสามารถ จัดการและทำได้นะครับแล้วประสบความสำเร็จดีอันนี้คือเป็นสิ่งที่ชาวราศีพฤษภนั้นมักจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ2อย่าง1คือไม่ควรทำงานอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่แบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับดักดรากหรือว่าเทาๆเกินไปอันนี้ทำได้แต่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระมัดระวังเรื่องอารมณ์ คุณจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หุนหันพลันแล่นคิดอะไรทำอะไรเนี่ยค่อนข้างใช้อารมณ์นะครับเยอะหน่อยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะมันอาจจะมีปัญหาเนี่ยรอคุณอยู่จาก Five of Swords นะบางทีเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยทำถือว่าโอเคนะทำได้ดีทำได้เร็วทำได้คล่องนะครับเรียนรู้ความชำนาญต่างๆดีมากนะแต่เราจะรักอิสระและเอาแต่ใจไปนิดนึงนะสำหรับชาวพฤษภในเรื่องการงานวงเล็บนะครับในเรื่องการกระทำและก็การงานเนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยตรงนี้บ้างนิดนึงนะครับแต่คุณก็อาจจะยังมีเหตุมีผลกับในเรื่องของการทำงานในการตัดสินใจเพราะดาวพฤหัสบดีเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนายังไงเราก็ยังมี เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีสติความคิดกับการที่จะยับยั้งทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อกับในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นได้แบบนี้ในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีไพ่ The Tower มาบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหามีประเด็นบ้างเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเหมือนกับเราอาจจะทำอะไรแล้วค่อนข้างใช้อารมณ์อย่างที่บอกไปอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนชอบใช้อารมณ์แต่หมายความว่าช่วงเนี้ยอารมณ์ของคุณมันจะไม่นิ่งมันจะทำให้เราเหมือนกับ ทะเยอทะยานอยากคิดอยากทำอะไรนอกกรอบมากขึ้นนะแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่อาจจะมีประเด็นแล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณด้วยแต่ว่าเท่าที่ดูก็คือตามสถิติแล้วก็ดวงดาวเขาบอกแบบนั้นบางทีเราก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกแล้วก็ช่วงนี้เราอาจจะเซนซิทีฟง่าย Seven of Cups นะครับมามันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างดูมี เขาเรียกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกคิดหรือทำอะไรเนี่ยใช้อารมณ์แล้วมันดูเซนซิทีฟง่ายกับในเรื่องของการตัดสินใจเราควรจะต้องปล่อยวางความรู้สึกนะครับเป็นไพ่ The Fool คือ Freedom คืออิสระเราต้องปล่อยวางความรู้สึกแต่ว่าในการทำงานสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีไพ่หนึ่งถ้วยมาแปลว่าเราจะสามารถที่จะ ประคับประคองเราก็สามารถที่จะปล่อยวางความรู้สึกเพราะเราอาจจะดูมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการทำงานมีข่าวดีในเรื่องของการเงินก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแฮปปี้รู้สึกดีขึ้นก็ได้การงานของคุณจะเปลี่ยนแปลงดีและมั่นคงมากขึ้นด้วยเพราะว่าดาวการงานเนี่ยเป็นดาวราหูโคจรเข้าเรือนเกษตรบดีเนี่ยแปลว่าเราจะมีความมั่นคงที่ดีและเราจะสามารถใช้ ความสำเร็จตรงนั้นเนี่ย มาเป็นแบบบันไดให้กับตัวเราได้ก้าวขึ้นไปอยู่ อีกขั้นหนึ่งของความสำเร็จเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีสิ่งเหล่านี้มากขึ้นทำให้เรามีอิสระความคิดหรือว่าได้ในเรื่องของการตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ยก็ควรที่จะมีความแบบยืดหยุ่นแล้วก็กึ่งกลางน่าจะดีกว่านะครับ อยากจะบอกชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนิดหนึ่งนะครับว่าทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนมันจะโอเคขึ้นดูดีขึ้นนะสำหรับชาวพฤษภนะครับในเรื่องของการเงินการงานเนาะมันค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็โชคลาภเนี่ยถือว่าดีเลยสำหรับชาวพฤษภเนี่ยถือว่าเด่นไปในแบบ1ใน3นะครับใน top 3นะ1ใน3เนี่ยของ12ราศีเนี่ยชาวราศีพฤษภจะดีในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยเช่นกันนะครับถือว่าดีเลยนะ โชคลาภก็เด่นด้วยนะครับทำให้เรามีโอกาสดีๆสิ่งเหล่านี้เข้ามาสำหรับชาวพฤษภนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกนิดนึงคือช่วงนี้เราอาจจะออกสังคมบ่อยบางคนเนี่ยออกสังคมเยอะนะเพราะดาวราหูโคจรไปอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าเราจะมีสังคมกับในเรื่องการงานออกสังคมงานอีเวนต์ต่างๆเยอะมากมายนะครับนะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าก็โอเคแหละยังไงเราก็ เขาเรียกว่ายังไงเราก็แบบผ่อนคลายความรู้สึกและความตึงเครียดมันก็โอเคแหละแต่ว่าเราก็ต้องรู้จัก safe ในเรื่องการเงินนิดนึงนะครับเพราะว่าให้ทุกอย่างมันเสถียรแล้วก็มั่นคงกว่านี้นะแล้วทุกอย่างมันก็จะอยู่รอดปลอดภัยดีมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายในช่วงนี้นะครับเพราะมีFive of Swords บางทีเราอาจจะคิดหรือทำอะไรแล้วมันอาจจะมีประเด็นและปัญหานั้นก็ทำให้เกิด ความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้น อันนี้เราก็ควรที่จะต้องยับยั้งเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจควรที่จะต้องไตร่ตรองและตรึกตรองให้ดี แล้วทุกอย่างจะโอเคขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะครับ อาจจะตรงมากตรงน้อย แล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopaya59 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ